สวัสดีครับท่านผู้นักลงทุนและท่านผู้ถือหุ้นของบริษัทหลักทรัพย์บียอนด์จำกัดมหาชนนะครับในวันนี้ครับเป็นการนำเสนอการชี้แจงกรณีหลักทรัพย์ของบริษัทยังคงเครื่องหมาย ซี บี นะครับเนื่องจากผลการดำเนินงานของบริษัทขาดทุนสุทธิสามปีติดต่อกันจนทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นมีค่าน้อยกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วนะครับสำหรับงบการเงินไตรมาสสามสิ้นสุดวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกแปดครับ ก่อนอื่นนะครับผมขออธิบายรายละเอียดเพื่อสร้างความเข้าใจเบื้องต้นให้ท่านนักลงทุนและท่านผู้ถือหุ้นได้ทราบถึงที่มาของการถูกขึ้นเครื่องหมาย ซี บี นะครับ เริ่มจากวันที่สี่มีนาคมสองห้าหกแปดนะครับตลาดหลักทรัพย์ได้ขึ้นเครื่องหมาย ซี บี หลักทรัพย์ของบริษัทนะครับเนื่องจากงบการเงินปีสองห้าหกเจ็ดนะครับแสดงผลขาดทุนจากการดำเนินงานติดต่อกันเป็นปีที่สามนะครับสำหรับเหตุผลการขาดทุนผมจะแสดงให้เห็นในสไลด์ถัดไปครับแล้ววันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกแปดนะครับที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีสองห้าหกแปดนะครับได้มีมติอนุมัติให้ลดทุนจดทะเบียนและทุนชำระแล้วด้วยการลดพาร์นะครับจากมูลค่าห้าบาทต่อหุ้นเป็นมูลค่าหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อหุ้นนะครับเพื่อล้างส่วนต่ำกว่ามูลค่าหุ้นและขาดทุนสะสม ซึ่งจะทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับมีค่ามากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วนะครับและในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะครับสองห้าหกแปดบริษัทได้ดำเนินการลดทุนตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับและไปได้จดทะเบียนลดทุน จดทะเบียนและทุนชำระแล้วโดยการลดพาร์นะครับในวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับซึ่งจะมีผลในงบการเงินไตรมาสสามปีสองห้าหกแปดนะครับ และเมื่อวันที่สองกันยายนนะครับสองห้าหกแปดนะครับหลังจากที่บริษัทได้ส่งงบการเงินไตรมาสสองปีสองห้าหกแปดแล้วนะครับตลาดหลักทรัพย์ได้เพิ่มหมายเหตุ เครื่องหมาย ซี บี จากเหตุที่บริษัทมีส่วนของผู้ถือหุ้นน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วนะครับสำหรับงบการเงินไตรมาสสองสิ้นสุดวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกแปดนะครับแล้ววันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับหลังจากส่งงบการเงินไตรมาสที่สามปีสองห้าหกแปดแล้วนะครับตลาดหลักทรัพย์ยังคงเครื่องหมาย ซี บี นะครับจากสาเหตุที่บริษัทยังมีผลขาดทุนจากการดำเนินงาน ขาดทุนสุทธิสามปีติดต่อกันสามปีนะครับจนทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นมีค่าน้อยกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วนะครับสำหรับงบการเงินไตรมาสสามสิ้นสุดวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกแปดนะครับ แต่มีเหตุที่ได้รับการแก้ไขแล้วคือนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นที่มูลค่าน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วนะครับจากการที่บริษัทได้ไปจดทะเบียนลดทุนและทุนชำระแล้วนะครับจากการลดพาร์ ทีนี้จะกล่าวถึงสาเหตุนะครับที่มาของการถูกเครื่องหมายโดยมีเหตุผลมาจากนะครับบริษัทดำเนินการขาดทุนสุทธิสามปีติดต่อกันตั้งแต่ปีสองห้าหกห้าถึงสองห้าหกเจ็ดนะครับโดยสาเหตุหลักนั้นมาจากที่บริษัทลงทุนในบริษัทร่วมนะครับคือบริษัท S Incorporation จำกัดนะครับและสนับสนุนการดำเนินงานกับบริษัทไทยสมายบัสจำกัดนะครับโดยมีรายการที่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญนะครับต่อผลการดำเนินงานของบริษัทดังนี้นะครับ จากตารางที่เห็นนะครับ งบการเงินในไตรมาสในในงวด ในปี สองห้าหกห้า และ สองห้าหก นะครับมีผลการดำเนินงานขาดทุนสุทธิทั้งสองปีนะครับสาเหตุหลักมาจากนะครับการรับรู้ส่วนแบ่งขาดทุนจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมคือบริษัท เอส อินคอม นะครับที่มีผลการดำเนินงานขาดทุนจากที่บริษัทเอสนะรับรู้ผลการดำเนินงานของบริษัทไทยไทยสมายบัสนะครับซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทเอสนะครับที่เพิ่งเริ่มดำเนินงานและยังมีผลขาดทุนนะครับ งบการเงินปี สองห้าหกเจ็ด นะครับผลการดำเนินงานมีผลขาดทุน สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับสาเหตุหลักมาจากบริษัทได้ให้ความช่วยเหลือทางการเงินกับบริษัทไทยสมายบัสตั้งแต่ปี สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกเจ็ด นะครับโดยเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับบริษัทไทยสมายบัสซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทเอสอินคอร์ปนะครับประกอบธุรกิจ ให้บริการขนส่งมวลชนสาธารณะครับด้วยรถและเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้าปัจจุบันมีรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าให้บริการมากกว่า สองพันสามร้อยห้าสิบ คันครับในเขตกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่อเนื่อง จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เส้นทางนะครับและผลการดำเนินงานของบริษัทไทยสมายบัสในปี สองห้าหกเจ็ด ยังมีผลขาดทุนอยู่นะครับผู้สอบบัญชีของบริษัทจึงได้ประเมินผลขาดทุนทางด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากเงินให้กู้ยืมและดอกเบี้ยค้างรับของบริษัทไทยสมายบัสเป็นเงินจำนวน สี่พันเก้าร้อย เก้า ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้นะครับถ้าหากผลการดำเนินงานของบริษัทไทยไทยสมายบัสกลับมามีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับจะสามารถกลับรายการผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นได้ครับ เมื่อพิจารณาตามหลักเกณฑ์ที่ตลาดหลักทรัพย์ประกาศให้มีผลบังคับใช้แล้วนะครับบริษัทจึงถูกขึ้นเครื่องหมาย ซี บี โดยมีสาเหตุมาจากนะครับผลการดำเนินงานของบริษัทขาดทุนสุทธิ สาม ปีติดต่อกันตั้งแต่ปี สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกเจ็ด นะครับจนทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นมีค่าน้อยกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วครับครับต่อไปนะครับเป็นงบการเงินไตรมาสหนึ่ง ปี สองห้าหกแปด นะครับบริษัทยังมีผลขาดทุนสุทธิอยู่ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับสาเหตุหลักก็มาจากนะครับ การบันทึกผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากดอกเบี้ยค้างรับของบริษัทไทยสมายบัสนะครับเพิ่มเติมอีกจำนวน สามร้อยสิบห้า ล้านบาทนะครับซึ่งยังทำให้บริษัท มีสถานะเครื่องหมาย ซี บี จากสาเหตุที่ผลการดำเนินงานของบริษัทขาดทุนสุทธิ สาม ปีติดต่อกันจนทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นมีค่าน้อยกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วครับ อันนั้นจากนั้นนะครับงบการเงินไตรมาสสองปี สองห้าหกแปด นะครับบริษัทมีผลการดำเนินงานที่ขาดทุนสุทธิ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับสาเหตุหลักมาจากผลขาดทุนทางด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากเงินให้กู้ยืมและดอกเบี้ยค้างรับจากบริษัทไทยสมายบัสนะครับที่เพิ่มเติมจำนวน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทครับเนื่องจากบริษัทไทยสมายบัสได้ปรับวิธีการคิดค่าโดยสารตามตารางบันไดราคานะครับที่กรมการขนส่งทางบกกำหนด ส่งผลให้บริษัทไทยสมายบัสมีรายได้ลดลงนะครับจากที่ประมาณการการไว้อย่างมีนัยสำคัญ และบริษัทไทยสมายบัสอยู่ระหว่างการหารือกับกรมการขนส่งทางบกในการปรับตารางบันไดราคาค่าโดยสารใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน สำหรับในงวดงบการเงินไตรมาสสองปี สองห้าหกแปด นี้นะครับบริษัทถูกขึ้นเครื่องหมาย ซี บี จากสองสาเหตุนะครับ สาเหตุที่หนึ่งนะครับผลการดำเนินงานของบริษัทขาดทุนสุทธิสามปีติดต่อกันนะครับจนทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นมีค่าน้อยกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วนะครับส่วนสาเหตุที่สองนะครับบริษัทมีส่วนของผู้ถือหุ้นมีค่าน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วครับ แล้วก็สำหรับงวดไตรมาสที่สามปีสองห้าหกแปดนะครับผลการดำเนินงานของบริษัทมีกำไรสุทธิหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดล้านบาทนะครับหลังจากที่ได้มีการบันทึกผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากดอกเบี้ยค้างรับของบริษัทไทยสมายบัสนะครับเพิ่มเติมจำนวนห้าสิบห้าล้านบาท ครับในไตรมาสสามนี้นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับบริษัทได้ไปจดทะเบียนลดทุนจดทะเบียนและทุนชำระแล้วนะครับโดยการลดพาจากมูลค่าห้าบาทต่อหุ้นเป็นมูลค่าหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อหุ้นนะครับเพื่อล้างส่วนต่ำมูลค่าหุ้นและขาดทุนสะสมออกไปนะครับ ซึ่งทำให้นะครับ ซึ่งทำให้สามารถแก้ไขเหตุเครื่องหมาย ซี บี ในกรณีที่ส่วนของผู้ถือหุ้นมีค่าน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วได้นะครับส่วนเหตุเครื่องหมาย ซี บี ที่ยังค้างอยู่ก็จะมีผลการดำเนินงานของบริษัทขาดทุนสุทธิสามปีติดต่อกันจนทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นมีค่าน้อยกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนไปแล้วนะครับ ครับสำหรับแนวทางการแก้ไขการดำเนินงานนะครับ บริษัทมีแนวทางการดำเนินงานเพื่อพัฒนาธุรกิจของบริษัทดังนี้นะครับหนึ่งนะครับขยายฐานลูกค้าทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าสถาบัน High Net Worth และนักลงทุนรายรุ่นใหม่ครับข้อสองนะครับเพิ่มรายได้จากธุรกิจ Wealth Management นะครับให้ได้แก่ธุรกิจค้าตราสารหนี้ตลาดรองและขยายฐานการลงทุนของลูกค้าไปยังผลิตภัณฑ์กองทุนส่วนบุคคลกองทุนรวมและกองทุนต่างประเทศครับ ข้อสามนะครับบริษัทได้พัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับให้เป็นเครื่องมือในการเพิ่มประสิทธิภาพแก่ลูกค้าในการลงทุนที่ครบวงจรโดยบริษัทได้มีการพัฒนา Mobile Application นะครับชื่อ Be Beyond นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ลูกค้าสามารถลงทุนได้แบบครบวงจรครับเป็นการรวมพอร์ตทุกผลิตภัณฑ์ของลูกค้าไว้ในแอปพลิเคชันเดียวกัน ลูกค้าสามารถตรวจสอบผลการลงทุนฝากถอนได้แบบเรียลไทม์นะครับและนอกจากนี้นะครับบริษัทจึงได้พัฒนาโปรแกรมการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ชื่อ Beyond Trading View นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มชั้นสูงระดับโลกนะครับสามารถใช้ indicator ได้จากทั้งทั่วโลกที่มีเครื่องมือการวิเคราะห์ที่หลากหลายนะครับ ทั้งนี้ลูกค้าสามารถตั้ง Profit Target แล้วก็ Stop Loss แบบข้ามวันได้ครับ ครับข้อสี่นะครับร่วมมือกับพันธมิตรทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อเสริมศักยภาพด้านการลงทุนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทครับห้านะครับบริษัทสนับสนุนบริษัทร่วมในการปรับปรุงการดำเนินงานให้มีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ครับ จากการที่บริษัทได้ทำการพัฒนาและขยายธุรกิจทั้งทางด้านหลักทรัพย์และด้าน Wealth Management ออกไปนะครับส่งผลต่อการเพิ่มรายได้และส่วนแบ่งทางการตลาดของบริษัทตั้งแต่ปี สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นมานะครับทำให้บริษัทมีรายได้จากธุรกิจหลักทรัพย์นะครับเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทในปี สองห้าหกหก นะครับเป็น สามร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับคือเพิ่มขึ้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและในปี หกแปด นะครับ คาดว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งสอดคล้องเดียวกันกับการเพิ่มของจำนวนพนักงานนะครับโดยมีพนักงานเพิ่มขึ้น จากปีหกหกนะครับในปีหกเจ็ดนะครับมีพนักงานเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากตั้งแต่ไตรมาสสองปีหกเจ็ดเป็นต้นมานะครับบริษัทมีการขยายธุรกิจทั้งทางด้านธุรกิจหลักทรัพย์ Wealth Management และผลิตภัณฑ์ต่างประเทศและคาดว่าในปีหกแปดนะครับจะมีพนักงานด้าน Front Office นะครับเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อรองรับการขยายตัวของธุรกิจนะครับ การที่บริษัทได้ทำการพัฒนาและขยายธุรกิจในด้านธุรกิจหลักทรัพย์และ Wealth Management และผลิตภัณฑ์ต่างประเทศตั้งแต่ปี สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นมานะครับทำให้บริษัทสามารถก้าวขึ้นเป็นบริษัทหลักทรัพย์นะครับที่มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับสามนะครับในธุรกิจค้าตราสารหนี้ตลาดรองและบริษัทตั้งเป้าหมายที่จะสร้างการเติบโตและเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดในธุรกิจหลักทรัพย์ต่อไปนะครับ จากแผนการและเป้าหมายการดำเนินงานของบริษัทที่กล่าวมาแล้วนะครับบริษัทคาดว่าจะมีผลประกอบการที่ดีขึ้นและสามารถปลดเครื่องหมาย ซี บี ได้นะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของบริษัทและผู้ถือหุ้น ต่อไปนะครับ เอ่อไม่ทราบว่ามีคำถามจากทาง ผู้ถือหุ้นไหมครับ ครับ ถ้าไม่มีนะครับผมขอจบการชี้แจง ในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ